สยอง พบศพหญิงวัย 53 ถูกสายไฟมัดมือ เท้าสายเตารีดรัดคอหมกศพในห้องพัก วันที่ 20 กันยายน 67 ร้อยตำรวจโทวรัญชัยสุขหญิงร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงได้รับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิตถูกฆาตกรรมภายในโครงการบ้านเกื้ออาทรตคลอง1อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีจึงไปที่เกิดเหตุพร้อมด้วยพลตำรวจตรียุทธนาจรขุนผู้บัญชาการกจังหวัดปทุมธานีพันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์มิตรปราศาสตร์ผู้กำกับสภ.คลองหลวงพันตำรวจโทกวินเวชวิริยสิริภักดี รองผกก.สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงพันตำรวจโทฉลาดหอมเงินรองผู้กำกับสสสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงพันตำรวจโทสุชัยแสงส่องรองผู้กำกับสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงพันตำรวจโทศิรภพบัวหลวงสสสสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงพันตำรวจโทวีระสุขชนะสสสสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงพันตำรวจตรีมนตรีคงอาจสวปสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงเจ้าหน้าที่ตำรวจศูนย์พิสูจน์หลักฐาน1เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสภ.คลองหลวงแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเจ้าหน้าที่มูลนิธิรวมกันอยู่ที่เกิดเหตุบริเวณชั้นหนึ่งซึ่งภายในห้องแบ่งเป็นห้องนอน1ห้องและห้องโถง1ห้องซึ่งไม่พบการรื้อค้นที่หน้าประตูถูกล็อกจากด้านนอกด้วยกุญแจสายอยู่เจ้าหน้าที่รปภ.จึงใช้เครื่องมือตัดออกและที่ห้องนอนพบผู้เสียชีวิตเป็นหญิงหนึ่งรายทราบชื่อนางดารุณีอายุ 53 ปีสภาพศพนอนหงายสวมกางเกงขาสั้นสีดำสวมเสื้อแขนสั้นสีฟ้าเสียชีวิตอยู่ข้างเตียงนอนมีผ้าห่มสีน้ำเงินคลุมตัวอยู่เมื่อเปิดผ้าห่มออกมาพบว่าที่คอมีสายเตารีดรัดแน่นและที่มือกับเท้ามีสายไฟปลั๊กสามตามัดอยู่ โดยแพทย์ระบุว่าเสียชีวิตมาแล้ว 2-3 วัน จากการสอบถามเจ้าหน้าที่รปภ.เล่าว่าเมื่อเช้ามีลูกบ้านมาแจ้งว่าได้กลิ่นเหม็นออกมาจากห้อง โดยห้องถูกล็อกด้วยกุญแจเมื่อตัดกุญแจเข้าไปก็ได้กลิ่นเหม็นออกจากห้องนี้และแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบด้านนายสรชัยอายุ 47 ปีเผยว่าผู้ตายเป็นอดีตภรรยาคนที่ชื่อนันแต่ได้เลิกรากันไปแล้วแต่ทางด้านอดีตสามีไม่ยอมเลิกราและได้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรแม่กลองว่าผู้ตายไปลักทรัพย์สินขององค์เขาซึ่งเมื่อวันเสาร์ตนเองไปที่โรงพักแม่กลองก็เจอกับนันซึ่งเขาบอกว่าจะถอนแจ้งความให้และจะให้เงินอีก 200,000 เพราะนันจะไปบวชแล้วซึ่งวันเสาร์ที่ผ่านมาผู้ตายได้โทรศัพท์มาบอกกับตนเองว่านันนั่งรถกลับมาที่บ้านเอื้ออาทรด้วยซึ่งที่นั่งรถกลับมาในวันนั้นก็มีนันผู้ตายและแฟนใหม่ของผู้ตาย ซึ่งเมื่อแฟนใหม่ของผู้ตายเขามาส่งที่บ้านแล้วเขาก็ขับรถกระบะกลับไปซึ่งนันกับผู้ตายก็อยู่ด้วยกันซึ่งเมื่อวันอาทิตย์ยังติดต่อได้อยู่แต่วันจันทร์ประมาณ 3 ทุ่มก็ติดต่อผู้ตายไม่ได้แล้วเพราะปกติทางผู้ตายกับแม่ของตนเองจะโทรศัพท์คุยกันตลอดวันอังคารตอนเช้าทางผู้ตายบอกว่านันจะกลับไปวันอังคารพอวันพุธตนเองก็เลยมาดูที่ห้องพบว่าหน้าประตูถูกล็อกจากด้านนอกและรองเท้าก็ยังอยู่ตนเองก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยไปถามน้องที่รู้จักกันบอกว่าเห็นผู้ตายไหมและเขาก็บอกว่าเห็นออกไปเมื่อวันจันทร์ตอนเช้าและมีคนชื่อนันตามออกไปทีหลัง จากนั้นก็มีคนได้กลิ่นเหม็นออกมาจากห้องซึ่งตนเองก็คิดว่าน่าจะมีอะไรตั้งแต่วันจันทร์แล้วเพราะติดต่อผู้ตายไม่ได้ ด้านพล.ต.ยุทธนาจรขุนผู้บัญชาการกจังหวัดปทุมธานีทราบว่าผู้ตายทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่อาคารจอดรถของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติซึ่งติดต่อได้ครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 16 กันยายน 67 จากนั้นก็ขาดการติดต่อไปมีผู้แจ้งว่ามีกลิ่นเหม็นออกมาจากห้องและก็พบศพในวันนี้จากการตรวจสอบพบว่าผู้เสียชีวิตถูกรัดเท้ารัดมือด้วยสายไฟฟ้าและที่คอถูกรัดด้วยสายเตารีดซึ่งขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนจังหวัดปทุมธานีและสืบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงก็ความเชื่อมโยงเชิงครอบครัวสามีภรรยาและตรวจสอบกล้องวงจรปิด ซึ่งห้องนี้ปกติผู้ตายพักอยู่คนเดียว การตั้งประเด็นฆาตกรรมนั้นก็น่าจะมาจากครอบครัวสามีเก่าใหม่และไม่ได้ยินเสียงทะเลาะวิวาทจากการสอบถามเจ้าหน้าที่สืบสวนแล้วพบว่าห้องถูกล็อกจากด้านนอกส่วนผู้เสียชีวิตได้ให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงนำส่งนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเพื่อตรวจสอบอีกครั้ง